ดูดวงชาวราศีพฤษภ นางแอบดูคุณทำอะไรรู้หมด ไม่ว่าจะแอบตามหรือตามซอกนะผมตามที่ไหนรู้หมด นะผมท่านจะแอบทำอะไรในห้องทำอะไรเห็นหมด ในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาจะทำอะไรต้องคิดพินิจไตร่ตรอง เพราะว่านางแอบดูคอยปิดกั้นเรื่องราวต่างๆนะผมเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตามันเกิดความนะความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเหมือนโดนกลั่นแกล้ง นะครับท่านต้องเอาจริงเอาจัง นะครับจัดหนักจัดเต็มทำไมข้าพเจ้าถึงจะต้องตั้งใจเอาจริงเอาจังทุกครั้งไปขอใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายไม่ได้หรือ ชาวราศีพฤษภใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายได้ยากมากเพราะว่าดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเอมเมอรัลด์ นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาถึงเวลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชู ดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาไขก็ฉุดท่านไม่อยู่ ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านท่านควรจะต้องคิดพินิจไตร่ตรอง ให้สังเกตในโชคชะตากับผมไปทำอะไรให้เขาหรือไงไม่ได้ทำครับแต่เป็นคู่รักเก่าจากอดีตชาติ The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตา การส่งมอบถ้วยทองเหรียญทองบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเพราะฉะนั้นท่านจะได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นในโชคชะตาตกตำแหน่งเป็นผู้ให้เพราะฉะนั้นต้องยอมเสียสละ แล้วทำไมข้าพเจ้าต้องยอมเสียสละด้วยล่ะทำไมไม่ต้องเป็นคนอื่น ครับผมก็สิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นเขาเรียกว่านางฟ้าแม่ทูลหัวเทวดาประจำตัวของท่านตามติดตัวท่านมาทุกภพทุกชาติ จะให้ทำยังไงล่ะ นะครับผมก็เขาจะตามท่านจะทำไมล่ะท่านจะยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีท่านก็แพ้เขาเพราะว่าเขาคืออากาศธาตุจับต้องไม่ได้ นะผมถ้วยทองโอกาสทองได้เจอพบได้เจอกับเพื่อนเก่าในสมัยเด็ก เข้ามาต่อสู้แข่งแย่งชิงดีมีเกณฑ์ชะตาชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย ดาบสองคมเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งเหรียญใหญ่เบ้อเริ่ม การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีส่งมอบถ้วยทองปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้า เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานอดทนเข้าไว้เดี๋ยวจะได้รับถ้วยทองเอาไหมล่ะ ครับในเมื่อนางเข้ามาหานะครับแน่นอนครับนางมาดีแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเขาเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม กลั่นแกล้งในโชคชะตาปัญหาต่างๆมีดดาบล้อมรอบเอาไว้จะทำไมล่ะก็ไม่ให้รวยอ่ะ ไม่ให้ปังไม่ให้เฮงไม่ให้ประสบความสำเร็จ จนกว่าจะพอใจที่สิ่งที่นางต้องการก็คือท่านจะต้องมีคู่ครองที่ดีผู้มีบุญกุศลวาสนา จะ เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนายังมีเกณฑ์ชะตาชิงไหวชิงพริบ ใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพโดบายดวงชะตาแบบนี้ควรที่ต้องอยู่เงียบๆเข้าไว้ ในเมื่อโอกาสทองเข้ามาท่านจงเงียบเข้าไว้สังเกตคนเลขเล่นเลขเสี่ยงนำโชคลองสังเกตดูเขาจะกลัวเลขหลุดเลขลอยมากเพราะฉะนั้นราศีพฤษภก็ไม่ได้ต่างกับดวงชะตาแบบนี้ให้ท่านเงียบครับเดี๋ยวเลขหลุดเลขลอย ครับผมเดี๋ยวนางรู้ครับผมธุรกิจการงานการเงินค่อยๆเก็บนะครับเก็บเกี่ยวผลผลิต ครับผมเก็บเงินเก็บทองให้มากที่สุด มีเกณฑ์ชะตายื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่ นะครับผมโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนา ดวงชะตานี้ถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา ครับผมทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาประเดประดังทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะครับถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ทิปให้ค่าครูหมอซันได้ท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆครับชาวราศีพฤษภ
ดวงชะตาราศีพฤษภ ในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะได้พบกับช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง และความท้าทายใหม่ๆ ในหลายด้านของชีวิต ทั้งเรื่องการงานการเงินความรัก และโอกาสต่างๆที่จะเข้ามาดวงดาวบ่งชี้ว่าจะเป็นเดือนที่มีทั้งอุปสรรคและโอกาสสอดแทรกอยู่ซึ่งจะทำให้ชาวพฤษภต้องใช้ความอดทนและความพยายามอย่างมากในการฝ่าฟันไปให้ถึงเป้าหมาย ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะพบกับความท้าทาย ในหน้าที่การงานอย่างมาก โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือน อาจมีปัญหาความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือผู้บังคับบัญชาทำให้เกิดความเครียด และความกดดันในที่ทำงานอย่างไรก็ตามนี่คือโอกาสที่ดีในการพัฒนาทักษะการสื่อสารและการแก้ไขปัญหาของคุณ ในช่วงกลางเดือนดวงดาวบ่งชี้ว่าจะมีโครงการใหม่ๆเข้ามาซึ่งอาจทำให้คุณรู้สึกท้าทาย และกังวลในตอนแรกแต่หากคุณทุ่มเท และใช้ความสามารถอย่างเต็มที่ โครงการนี้จะเป็นโอกาสที่ดีในการแสดงศักยภาพ และความเป็นผู้นำของคุณให้ระวังการตัดสินใจที่รีบร้อนเกินไปและพยายามรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วย ในช่วงปลายเดือนคุณจะเริ่มเห็นผลลัพธ์จากความพยายามที่ผ่านมาอาจมีโอกาส ได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมายงานที่สำคัญ ซึ่งจะเป็นก้าวสำคัญในเส้นทางอาชีพของคุณอย่างไรก็ตาม ให้ระมัดระวังเรื่องการวางตัวและการรักษาสมดุลระหว่างชีวิตการทำงานและชีวิตส่วนตัว สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวอาจพบกับความท้าทาย ในการบริหารจัดการทีมงาน และการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ ให้ใช้ความรอบคอบและไหวพริบในการแก้ไขปัญหาและอย่าลืม ที่จะรับฟังคำแนะนำจากผู้มีประสบการณ์การสร้างเครือข่าย และความสัมพันธ์ทางธุรกิจ จะเป็นกุญแจสำคัญในการขยายโอกาสทางธุรกิจในอนาคต ด้านการเงิน ในเรื่องการเงินเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษสำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงต้นเดือนอาจมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ซึ่งอาจทำให้คุณรู้สึกกังวลและเครียดแต่ไม่ต้องตื่นตระหนกให้พยายามจัดการกับค่าใช้จ่ายอย่างมีสติและรอบคอบ ในช่วงกลางเดือนจะมีโอกาสในการสร้างรายได้เพิ่มเติมอาจเป็นงานพิเศษ หรือโครงการเสริมที่สามารถทำควบคู่ไปกับงานประจำให้พิจารณาอย่างรอบคอบและอย่าลังเลที่จะคว้าโอกาสนี้ไว้แต่ต้องระวังไม่ให้กระทบกับงานหลักของคุณ ในช่วงปลายเดือนดวงการเงินจะเริ่มดีขึ้นอาจมีโชคลาภหรือเงินก้อนเข้ามาอย่างไม่คาดคิดแต่อย่าประมาทและใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ให้นำเงินส่วนนี้ไปลงทุน หรือเก็บออมเพื่ออนาคตการวางแผนการเงินระยะยาวจะเป็นสิ่งสำคัญในช่วงนี้ สำหรับการลงทุนให้ระมัดระวังการตัดสินใจที่เสี่ยงเกินไปโดยเฉพาะในตลาดที่ผันผวน ควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้านและขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจลงทุนใดๆการกระจายความเสี่ยง และการลงทุนในสินทรัพย์ที่มั่นคงจะช่วยให้คุณรู้สึกปลอดภัยทางการเงินมากขึ้น โอกาสที่เข้ามา เดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งโอกาสสำหรับชาวราศีพฤษภแม้ว่าจะมีความท้าทาย และอุปสรรคบ้างแต่สิ่งเหล่านี้จะเป็นบททดสอบที่ช่วยให้คุณเติบโตและพัฒนาตัวเองมากขึ้น ในด้านการงานจะมีโอกาสในการแสดงความสามารถ และความเป็นผู้นำของคุณโครงการใหม่ๆที่เข้ามาอาจเป็นก้าวสำคัญในการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชาให้เตรียมพร้อมรับมือกับความท้าทาย และแสดงศักยภาพของคุณอย่างเต็มที่ ในด้านการเงินแม้จะมีช่วงที่ต้องระมัดระวังแต่จะมีโอกาสในการสร้างรายได้เพิ่มเติม หรือได้รับเงินก้อนที่ไม่คาดคิด ให้ใช้โอกาสนี้ในการวางแผนการเงินระยะยาว และสร้างความมั่นคงทางการเงินให้กับตัวเอง นอกจากนี้ยังอาจมีโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองเช่น การอบรมหรือสัมมนาที่จะช่วยเพิ่มพูนทักษะ และความรู้ของคุณอย่าลังเลที่จะเข้าร่วมกิจกรรมเหล่านี้เพราะอาจนำไปสู่โอกาสใหม่ๆ ในอนาคต ในด้านความสัมพันธ์อาจมีโอกาสได้พบเจอคนใหม่ๆ ที่จะเข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่ คู่ครอง หรือพันธมิตรทางธุรกิจ ให้เปิดใจ และพร้อมรับความสัมพันธ์ใหม่ๆ ที่จะเข้ามา ด้านความรัก สำหรับชาวราศีพฤษภที่มีคู่แล้วเดือนนี้อาจเป็นช่วงเวลาแห่งการทดสอบความสัมพันธ์ในช่วงต้นเดือนอาจมีความขัดแย้งหรือความเข้าใจผิดเกิดขึ้นระหว่างคุณและคู่ครอง ซึ่งอาจทำให้เกิดความเครียดและความไม่พอใจอย่างไรก็ตามนี่เป็นโอกาสที่ดีในการพัฒนาทักษะการสื่อสารและความเข้าใจซึ่งกันและกัน ให้พยายามรับฟังความรู้สึกและความคิดเห็นของคู่ครองอย่างเปิดใจ และอย่าลืมที่จะแสดงความรักและความห่วงใยต่อกันการใช้เวลาคุณภาพร่วมกันเช่นการวางแผนท่องเที่ยวหรือทำกิจกรรมที่ทั้งคู่ชื่นชอบจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ในช่วงกลางเดือนความสัมพันธ์จะเริ่มดีขึ้นคุณและคู่ครองจะเข้าใจกันมากขึ้นและสามารถแก้ไขปัญหาร่วมกันได้ดีขึ้น อาจมีโอกาสได้วางแผนอนาคตร่วมกันเช่นการซื้อบ้านการวางแผนครอบครัวหรือการลงทุนร่วมกันให้ใช้โอกาสนี้ในการสร้างความมั่นคงให้กับความสัมพันธ์ของคุณ สำหรับชาวราศีพฤษภที่โสดเดือนนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นในเรื่องความรักในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกอึดอัดและเหงาบ้างแต่อย่าเพิ่งท้อใจเพราะในช่วงกลางเดือน จะมีโอกาสได้พบเจอคนพิเศษ อาจเป็นการพบกันโดยบังเอิญในงานสังคม หรือผ่านการแนะนำของเพื่อนให้เปิดใจ และพร้อมที่จะทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ แต่ก็อย่าเร่งรีบหรือคาดหวังมากเกินไปให้ค่อยๆทำความรู้จัก และสร้างความสัมพันธ์อย่างช้าๆ ในช่วงปลายเดือนความสัมพันธ์อาจจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่ให้ระวังการตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไปใช้เวลาในการทำความรู้จัก และเรียนรู้ซึ่งกันและกันการสื่อสารที่เปิดเผยและจริงใจ จะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง